สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนูแกงเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกงามๆ หลังจากที่เฮาล้างขูดตีนเรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็นำมาใส่หม้อ ใส่น้ำจักหน่อยจ้า เพื่อน้ำเห็ดออก ใส่บักพริกลงไปจ้า ตามด้วยเกลือ และก็น้ำปลาแดกนัวๆ พี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนเฮามักนัวก็สิใส่ 2 ทัพพีจ้า จากนั้นก็ใส่บักบวบหอมลงไปพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยเด้อ บักบวบนี่เป็นบักบวบหอมจ้าพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดแล้ว เฮาก็จะใส่ขุนนางตู้ลงไปพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงเห็ดปวกของเฮาเนาะพี่น้อง บวกกับบักบวบหอมพี่น้องเอ้ย หน้าตาสีสันก็เป็นตากินเด้อจ้า เห็ดปวกของเฮาก็มีแต่ทั้งดอกบานๆ และก็ดอกตุ่มๆ จ้าพี่น้อง หลังจากที่น้ำเดือดดีแล้ว เฮาก็ใส่ใบผักไส้ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาบ่ใส่ใบผักไส้ลงไป แกงเห็ดของเฮาอาจจะมีความหวานเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ใส่บักบวบหอมลงไปนำ เฮาก็ต้องใส่ใบผักไส้ลงไปเพื่อให้มันขมจักหน่อยจ้า จากนั้นก็ปรุงรสด้วยชูรสพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย สโลแกนของเฮาคือเก่าจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อ หน้าตาแกงเห็ดปวกของเฮาเป็นตากินบ่จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอเมนู แกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคาจ้า น้ำยานางเขียวๆ พี่น้อง ขั้นตอนการต้มเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ จากนั้นใส่ข้าวเบือลงไปจ้า อันนี้ก็คือข้าวเบือที่เฮาตำไว้แล้ว ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่บักพริกหลายเด้อจ้า ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเพื่อเพิ่มความนัวให้กับแกงหน่อไม้ของเฮา จากนั้นใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า คนๆ จักหน่อยจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า อันนี้ก็คือเห็ดขมจ้าพี่น้อง เห็ดขมยูคาที่เฮาไปเก็บมาแล้วเฮาต้มแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมลงใส่หม้อเลยพี่น้องจ้า ป๊าด มีแต่ดอกอ้วนๆ ตะปุตะปิจ้าพี่น้อง แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ไล่เนาะพี่น้อง หรือว่าแกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคานั่นล่ะพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยจ้า คนๆๆ ให้เข้ากันจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ถ้าให้น้ำเดือดจ้า กะว่าน้ำเดือดจักหน่อยก็ใส่บักเขืออ่อนลงไปจ้า อันนี้เป็นบักเขืออ่อนของเฮาก็คือบักเขือคืนนั่นล่ะจ้า ทุบๆ จักหน่อย แช่น้ำเกลือไว้ เอาลงมาใส่กับแกงหน่อไม้ของเฮาจ้า โคเลโคเลจักหน่อย จากนั้นเฮาก็ใส่ลูกโดดลงไปจ้าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เฮาตำข้าวเบือบ่เผ็ดปานใดจ้า ก็เลยอาศัยเอากับลูกโดดเอาเลยจ้า เผ็ดๆ จักหน่อย เป็นบักพริกอ่อนเด้อจ้า บ่แม่นบักพริกแก่จ้า พอมันเดือดดีแล้ว ใส่ผักกะแยงลงไปพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงหน่อไม้ของเฮาพี่น้อง พอแต่ใส่ผักขะแยงลงไปแล้ว กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วจ้า หอมกลิ่นผักกะแยงพี่น้องเอ้ย หอมส่อมๆ เลย แกงหน่อไม้แบบบ้านๆ จ้า ใส่เห็ดขมยูคาลงไป จากนั้นก็ใส่ผงนัวลงไปจ้า ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อย ไผมักหลายก็ใส่หลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายละจ้า อันนี้ก็คือสโลแกนของเฮาเนาะจ้าเนาะ ก็โคเลโคเลจักหน่อยละจ้า ซิมรสชาติว่าได้แล้วก็โอเคเลยจ้า ปล่อยให้น้ำเดือดจักหน่อยพี่น้อง ถ้าให้มะเขือสุกนี่ก็ได้การแล้วจ้า ป๊าด แกงหน่อไม้ของเฮามื้อนี้หอมหอมพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผสิมากินแกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้แกงหม้อบักใหญ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอเมนู อ่อมหวายใส่จิหล่อใส่เห็ดกะตุนจ้าพี่น้องจ้า น้ำยานางเขียวๆ ใส่ข้าวเบือลงไปจ้าพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อย ตามด้วยเกลือพี่น้อง เพื่อเพิ่มความนัวให้กับแกงหวายของเฮาจ้า น้ำปลาแดกลงไปพี่น้อง มักนัวก็ใส่นัว ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลายจ้า จากนั้นใส่ปลาแดกลงไปแล้ว เฮาก็จะโคเลโคเล และก็ตามด้วยเห็ดกะตุนจ้าพี่น้อง หรือว่าคนไทยเอิ้นเห็ดหูหนูเนาะพี่น้อง ก็คนจักหน่อยจ้า ให้เห็ดเพิ่นเข้ากันกับน้ำยานางกับแกงหวายของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แกงแบบบ้านๆ จ้า จากนั้นเฮาก็ปิดฝาไว้พี่น้องจ้า ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แกงหวายของเฮาเดือดดีแล้ว ก็เอานางเอกของเฮาลงเลยจ้า นั่นก็คือจิหล่อเนาะพี่น้องจ้า อ่อมหวายใส่จิหล่อพี่น้อง ใส่เห็ดหูหนูมื้อนี้ โอ้ย ชวนให้อยากกินข้าวแลงแล้วจ้าพี่น้อง จากนั้นตามด้วยผักนางตู่จ้า หรือว่าคุณอีตู่ลงไปจ้าพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงหวายของเฮาจ้า จากนั้นโคเลจักหน่อย ป๊าด หน้าตาเป็นตากินบ่พี่น้อง เดือดดีแล้วเฮาก็จะมาทำการใส่ชูรสลงไปเด้อจ้าเด้อ เพื่อปรุงความนัวให้แกงหวายของเฮาแซ่บกว่าเก่าจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนู แกงเห็ดรวมมิตรจ้า มีเห็ดระโงก เห็ดหน้าแหล่หน้ามองพี่น้อง ปนกันจ้า สารพัดเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ หลังจากที่เฮาล้างทำความสะอาดเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เฮาก็ใส่น้ำจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าจักหน่อยแกงน้ำเห็ดจะออกจ้า ใส่บักพริกลงไปจ้าพี่น้อง ตามด้วยเกลือจักหน่อยพี่น้อง เพื่อเพิ่มความนัวให้กับแกงเห็ดของเฮาจ้า จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนเฮาก็จะใส่ประมาณ 2 ทัพพีนี่ล่ะจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่ตะไคร้หั่นลงไปจ้าพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยจ้า พอแกงเห็ดเฮาเริ่มเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ส้มใบออบแอบลงไปจ้า ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายจ้า อันนี้ใส่แทนผักติ้วก็ได้จ้าพี่น้อง เป็นส้มที่ว่าเป็นเครืออยู่ตามภูตามผาที่เฮาไปหาเห็ดนั่นล่ะจ้า เกิดนำภูเด้อจ้า ส้มอันนี้ 1 ปีก็เกิดหนึ่งครั้งพี่น้อง ยามเห็ดเพิ่นก็จะเกิดให้เฮามาเพื่อว่าสิได้ใส่แกงเห็ดนี่ล่ะจ้า ภาษาบ้านเฮาเอิ้นส้มออบแอบจ้า แต่ว่าทางอื่นบ่ฮู้เอิ้นหยังเนาะจ้าเนาะ อันอาจจะเอิ้นบ่คือกันจ้า อันนี้ใส่แทนส้มผักติ้วก็ได้จ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่มีผักติ้วเนาะ ไปเก็บเห็ดนำภูนำผาเห็นก็ดึงมาจ้า เพิ่นเป็นเครือจ้า ส้มแซ่บจ้าพี่น้อง ส้มอันนี้ พอส้มใบออบแอบของเฮาเริ่มสุกแล้ว เฮาก็จะเพิ่มความหอมด้วยผักคุณนางตู่ของเฮาลงไปจ้า อันนี้สิเพิ่มความหอมให้กับแกงเห็ดของเฮาจ้าพี่น้อง แกงเห็ดถ้าบ่ใส่คุณนางตู่สิบ่เป็นตากินเลยจ้า สิบ่แซ่บ พี่น้อง หอมบ่จ้า ใส่คุณนางตู่ลงไปจ้าพี่น้อง รอให้น้ำเดือดจ้า ปรุงรสด้วยผงชูรสตามไปเด้อพี่น้อง พอผักอีตู่ของเฮาเริ่มหอมแล้ว เฮาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ผู้ใดบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย ส่วนเฮาก็คือเก่าละจ้า มักนัวพี่น้อง โคเรโคเรจักหน่อยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง หน้าตาแกงเห็ดของเฮาก็จะประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง เป็นเท่าใดแน่น้อพี่น้อง หอมบ่จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอเมนู แกงลูกต่อใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้องจ้า อาหารชั้นสูงมื้อนี้ ตั้งน้ำให้เดือดจักหน่อยพี่น้อง ตำพริกลงไปจ้า ตามด้วยตะไคร้หั่น เติมความนัวด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า ใส่เกลือลงไปนำจักหน่อยพี่น้อง ตามด้วยผงนัวพี่น้อง หรือว่าชูรสจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้ก็คือสโลแกนของเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่หน่อไม้ส้มลงไปพี่น้อง หน่อไม้ส้มของเฮามื้อนี้ก็ขาวจูนพูนเลยจ้าพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มลงไปจ้า ต้มจนหน่อไม้ส้มเริ่มสุกพุ้นละจ้า จากนั้นเดือดดีแล้วก็ใส่นางเอกของเฮาลงไปเลยจ้า นั่นก็คือลูกต่อหัวเสือพี่น้องเอ้ย มีแต่นางใหญ่ๆ ตุปุติปิพี่น้อง คอยคนเด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนนี้ย้านลูกต่อแตกเนาะพี่น้องเนาะ คอยคนจ้า จากนั้นเติมลูกโดดลงไปพี่น้อง เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับแกงลูกต่อของเฮาจ้า เพิ่มความหอมด้วยผักคุณนางตู่จ้าพี่น้อง หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะจ้า พอใส่คุณนางตู่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมแล้วจ้า
แกงนางต่อใส่หน่อไม้ส้มของเฮามื้อนี้ กลิ่นหอมชวนให้หิวข้าวแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เดือดพุบๆ ดีแล้วพี่น้อง ซิมรสชาติตามใจชอบพี่น้อง ผู้ใดกินรสใดก็ปรุงตามใจเจ้าของจ้าพี่น้อง ส่วนเฮารสนี้แซ่บแล้วจ้า หน้าตาแกงนางต่อใส่หน่อไม้ส้มของเฮาก็จะประมาณนี้แล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอ หมกหม้อปลาสวายพี่น้อง ตำพริก กระเทียม หอมแดง ใบบักกูดซอย แล้วก็ตะไคร้ซอยลงไปจ้าพี่น้อง โขลกพอหยาบๆ พอจ้า โขลกพอหยาบๆ พอจ้าพี่น้อง บ่ต้องโขลกให้ละเอียดคักปานใดเนาะ จากนั้นก็นำมาใส่กับปลาสวายของเฮาเลยพี่น้อง ที่เฮาเตรียมใส่หม้อไว้ ใส่เกลือจักหน่อย น้ำปลาแดกนัวๆ พี่น้อง ไผมักนัวก็ใส่นัว ไผบ่มักนัวก็บ่ต้องใส่หลาย จากนั้นก็โคเลโคเลจักหน่อยพี่น้อง คนให้เข้ากันจ้า ตามด้วยผงนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายคือเก่าละจ้า สโลแกนของเฮา กะคนๆ คือเก่าละจ้า คนให้เข้ากัน ตามด้วยต้นหอม ถ้ามีผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวลงไปนำก็ได้จ้า เพื่อความแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาหาซื้อบ่ได้จ้า คนๆ ให้เข้ากันแล้ว ตามด้วยบักพริกอ่อนจ้า หรือว่าพริกลูกโดดพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อยพอท่วมปลาพี่น้อง ใส่น้ำหลายสิเป็นแกงปลาจ้า ขั้นตอนนี้บ่ต้องคนเด้อจ้า เพราะว่าเฮาคนเรียบร้อยแล้ว สิเฮ็ดให้ปลาคาวจ้า ปิดฝาหม้อถิ่มไว้พี่น้อง โอ้ย เดือดดีแล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปจ้าพี่น้อง ใส่อีตู่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้คือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง ปล่อยให้เพิ่นเดือดดีแล้วก็มาเปิดฝาขึ้นเลยจ้า เป็นแนวใดแน่พี่น้องเอ้ย เดือดพุดๆ แล้ว กลิ่นหอมแล้วจ้า